อ่าน้ำตัวพี่หน่อย
นี่ครับผมเพชรกาก้าเพชรภูผาครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็มาเดือนกว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศูนย์กีฬาระนองครับ
อยู่ที่ระนองเลยที่เดิมมีใครมาเป็นคู่บ้างคู่ซ้อมไฟนี้
ก็บุเรงนองก็
พวกเพื่อนๆพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะ
เพื่อนในค่ายครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณห้าสิบห้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
อ่าวันนี้เรามาเจอกันหลักหินเคยต่อยกันยัง
ครับ ยังครับ
อันนี้คือครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ใช่ครับ ศึกษามา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
เป็นมวยหมัดครับ
อ่าแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ แทงเข่าครับ
อ่าก็ตามสไตล์เราเลยเนาะล่าสุดเลยเราต่อยไปที่ไหน
ใช่ครับ ที่ เวทีรังสิตครับ
อ่าวันนั้นต่อยกับ
เพชรพิชัยครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
ออกมาแพ้คะแนน
ใช่ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสองเนี่ย
ร้อยสิบสองก็คือเวทนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเมื่อเช้านี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
เกินครับ
เกินอยู่ประมาณ
ศูนย์จุดเจ็ดครับ
จุดเจ็ดก็เดี๋ยวมาวิ่งยามเช้าเอา
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยแล้วนะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับ
วันนี้ผมมาแจ้งเกิด
ครับ
ขอชนะกับค่ายด้วยเนาะ
ครับ
ไฟนี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณสามสี่โลครับ
สามสี่โลได้แล้วต่อยมวยมารวมๆหมดเลยตอนนี้เท่าไหร่แล้วประมาณ
ประมาณ ห้าสิบได้ครับ
เราคนจังหวัด
มหาสารคามครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับตอนนี้จะแจ้งเกิดให้ได้ครับ
อ่าเต็มที่นะวันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องถูด้วย
เต็มที่ครับ ใช่ครับ
อ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับครับผมอ่าเดี๋ยวขอน้องยืน ไฟนี้ซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์กว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่สุพนมทองครับ
อยู่ที่จังหวัด
สุรินทร์ครับ
มีใครเป็นคู่ป้าคู่ซ้อมอยู่นะ
เพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับ
คนในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสอง
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบสี่ห้าห้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เตะขาต่อยหมัดครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอเพชรกาก้าเคยต่อยกันยัง
ยังครับ
ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขาไหม
สุดท้ายแล้วครับ
เขาเป็นมวยสไตล์เลย
มวยมวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ตามสไตล์เลยครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะและล่าสุดเราต่อยไปที่
อยู่รังสิตครับ
ที่รังสิตวันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับลูกกอกเพชรครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พาแพ้คะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสองก็คือเวทนี้เลย
ครับ
แล้วเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
เกินมาจุดเก้าครับ
จุดเก้าก็คือมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายสักหน่อยนึงร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ แปดสิบครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดขอชนะกับค่ายนะ
ครับ ครับ
แล้ววันนี้เปิดหัวคู่แรกด้วย
ใช่ครับ
ไฟนี้เราคุมคุมมามากี่กิโลครับ
สามสี่โลครับ
สามสี่โลได้แล้วต่อยมวยมารวมเลยตอนนี้เท่าไหร่ละ
ห้าสิบหกสิบไปครับ
เราคนจังหวัด
สุรินทร์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากเชียร์ด้วยนะครับเป็นหลักหินศิษย์จ่าพนม
ไฟนี้เต็มที่นะพร้อมชนะกับค่าย
เต็มที่ครับ ครับ
คู่แรกช่องทูด้วยนะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีครับครับ
ครับ